29 ร่างเนี่ยนะครับ
ต้องรู้ชื่อนามสกุลของแต่ละร่างท่านถ้ามีชื่อนามสกุลก็ไปเช็คที่ทะเบียนราษฎร์ที่ระบุชื่อไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นศพนิรนามละ
เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไม่ได้เนี่ยยังไม่ควรเผา
วัดเขาเคยขอเก็บร่างไหม
การขอเก็บร่างเนี่ยไม่เคยขอเก็บร่างครับ
เท่ากระดูกต่างๆนานานั่นแหละครับ
ตัวเลขนี่ก็คือเป็นหลักหมื่นนะ
โอ้โห
ผมรู้จักผ่านรุ่นพี่อีกคนหนึ่งชื่อพี่แกะโจหลุยครับพี่แกะบอกว่าหลวงพ่ออยากทำเกี่ยวกับเรื่องสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมครับก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยที่ทางวัด แล้วก็ได้ไปดู location ด้วยซึ่ง location ที่ตอนแรกหลวงพ่ออยากให้จัดจะอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าสิงห์บุรีหรือสระบุรีเหมือน
ที่เยอะไหมใหญ่ไหม
ที่ใหญ่อยู่ครับ
หลวงพ่อบอกว่าเป็นที่ของใคร
ราชที่วัดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นที่คนอื่นครับก็ด้วยสถานการณ์โควิดมั้งครับด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เงียบไป
เหรอฮะ แต่เห็นเก่งไม่ให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้ท่านออกมาชี้แจงใช่ไหม
คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ เราได้ยินอะไรจากคนอื่นมาหลายทอดสิ่งที่ดีที่สุดคือเราอยากได้ยินจากปากหลวงพ่อมากที่สุดไม่ว่าจะออกมาเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องวัดหรือออกมาเพื่อชี้แจงต่างๆผมว่ามันสำคัญที่สุด
หมอหมูครับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของร่างขั้นตอนก็ต้องทำยังไง
ถ้ามีการเสียชีวิตที่เป็นลักษณะการตายแบบผิดธรรมชาติมันก็ต้องชันสูตรนะการตรวจชันสูตรมันก็ต้องเป็นเรื่องของการระบุด้วยว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายอย่างไรพวกนี้มันเป็นรายละเอียดที่ต้องมีทั้งหมดเพื่อที่จะไป
โอเค
ยื่นนะเพื่อออกใบมรณบัตรท่านถ้ามีชื่อนามสกุลก็ไปเช็คที่ทะเบียนราษฎร์หนักกว่านั้นคือระบุชื่อไม่ได้มันจะกลายเป็นศพนิรนามละ
มีบางร่างเนี่ยมีแต่กระดูก
เท่ากระดูกเนี่ยจะพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ไม่ได้
เพราะฉะนั้น 29 ร่างเนี่ยนะครับในทางกฎหมายบ้านเมืองในการที่จะเผาใครก็แล้วแต่เนี่ยกฎหมายมันต้องเคลียร์มันต้องชัดทุกอย่างเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไม่ได้เนี่ยยังไม่ควรเผา
ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางคุณอาร์มนฤชากมุตโยธินนะครับเอกสารที่ทางฝั่งของวัดเนี่ยชี้แจงว่า20ร่างเนี่ยเก็บไว้หมด
ครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีเอกสารถูกต้องเนี่ยตกลงเจอหรือยังครับ
ตอนนี้คือเจอล่าสุดเนี่ยคือเอกสารทั้ง 20 ร่างนะครับ เป็นเอกสารการมอบร่างการเซ็นยินยอมมาจากทางญาตินะครับ ว่ามอบร่างให้กับวัดพระบาทน้ำพุครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเอาทั้ง 20 ใบเนี่ยฮะไปชนข้อมูลกับทางเทศบาล เพราะว่าทางเทศบาลก็เพิ่งมีข้อมูลมาล่าสุดว่ามีการแจ้งการตายจริง ถ้ากระบวนการทั้งหมดตรงนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยวันเสาร์ก็สามารถที่จะเผาร่างได้ครับ ถ้าร่างไหนยังไม่เจอเอกสารก็ยังเผาไม่ได้ครับและอีก9เนี่ยก็กำลังค้นหากันอยู่ฮะ
วัดเขาเคยขอเก็บร่างไหม
ไม่เคยขอเก็บร่างครับ ก็เลยมีความผิดพรบสุสานนะครับ
ส่วนอื่นๆที่เป็นโครงกระดูกนะฮะ
ทางวัดเนี่ยก็กำลังจะหาเอกสารเพิ่มเติมฮะในส่วนของเถ้ากระดูกเพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็คือเป็นหลักหมื่นฮะ
โอ้โห แล้วขั้นตอนจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าดูมันเหมือนกับเงียบไปหมดเลยเหมือนกัน
ฝ่ายบ้านเมืองก็ดีฝ่ายปกครองแม้กระทั่งตำรวจเองนะครับ เขาก็ให้ความเป็นธรรมกับวัดอยู่นะครับในการที่จะให้โอกาสท่านในการที่จะเตรียมข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อที่จะชี้แจงแต่ท่านยังไม่ชี้แจงเลย